น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญญาสิริภัยผู้เดินในระดับวิชาพระอนาคามีครับเชิญครับอาการ อันนี้ของท่านเป็นไงบ้างครับวันนี้
เอ่อ ให้ แจ้งแบบรวมๆหรือว่าเป็นรอบที่เพิ่งเริ่มเพิ่งนั่งเลยเจ้าค่ะ
อ่าก็เอาปัจจุบันนี่แหละ
อืม
ปัจจุบันก็เป็นสภาวะ ของการเดินมรรคที่ผ่านมานั่นแหละถ้าปัจจุบันล้มเหลวก็ที่ผ่านมาที่เดินมาไม่ว่าดีแค่ไหนก็คือล้มเหลวนั่นแหละ ใช่ไหมถ้าปัจจุบันเขาดี
อืม
อนาคต ทิศทางก็ไปทางดี ใช่ไหมแต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้เดินมรรคเองนะว่าจะมีความเพียรแค่ไหน
ค่ะ
เดินได้ครับ
เอ่อ รอบของเมื่อคืนก่อนนะเจ้าค่ะ รอบของเมื่อคืนก็ มีองค์นิวรณ์ห้าเจ้าค่ะ มีองค์นิวรณ์ห้า ก่อนที่จะเริ่มนั่งก็ ก็มีองค์นิวรณ์ห้าก็จะมีการเคลียร์พื้นที่ตั้งแต่เริ่มก่อนเริ่มนั่งเลยเจ้าค่ะ ดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรม เอ่อกำหนดสำรวมไว้ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ องค์นิวรณ์ห้าที่เกิดขึ้นก็จะมีองค์กามฉันทะนิวรณ์เจ้าค่ะ เอ่อ ความพอใจไม่พอใจ ชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดี พยาปทานิวรณ์ ถีนมิทธานิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจานิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์เจ้าค่ะ ก็เกิดขึ้น ทั้งหมดองค์นิวรณ์ห้า แต่องค์ที่เด่นชัดก็คือ องค์ ฟุ้งนะคะ ก็เกิดช่วงแรกๆที่ ที่เขาเกิดอ่ะ ข้าพเจ้าดับผัสสะไปเรื่อยๆค่ะ องค์นิวรณ์ห้า ก็ค่อยๆเบาบางลงเจ้าค่ะ เขาก็จะ เอ่อ น้อยลงน้อยลง ทีนี้ก็จะกำหนดไว้ที่ปลายจมูกได้ สำรวมกลับเข้ามาได้เร็วยิ่งขึ้น ช่วงแรกที่เริ่มนั่งการดับผัสสะก็จะ ยังไม่ได้สำรวมได้ แต่พอ เอ่อกำหนดสมาธิไว้ต่อเนื่องต่อเนื่องแล้ว เขาก็จะสำรวมกลับเข้ามาได้ ได้ดียิ่งขึ้น ได้เร็วยิ่งขึ้นเจ้าค่ะ เขาก็จะเกิดทั้งองค์ ส่งออก องค์วิตกวิจารก็เกิดขึ้น ตลอดสมาธิเลยเจ้าค่ะ แต่จะดับ จับด้วยองค์วิจารเพื่อไม่ให้เขาไปต่อ ไม่ให้เขา เอ่อเพลินเจ้าค่ะ ก็ดับความเพลินทั้งหมดเลย กำหนด ดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมต่อเนื่องอยู่ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ แล้วก็รอบเมื่อรอบเมื่อคืนที่นั่ง เอ่อพอองค์นิวรณ์ห้าเขาสงบลงไป ก็เริ่มเกิดความโล่งโปร่งเบาสบายที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ ก็มีอาการนี้เกิดขึ้น พอมีอาการนี้เกิดขึ้นก็เร่งความเพียรดับผัสสะ รัวๆอยู่ที่ปลายจมูก ดับผัสสะกำหนดอยู่ที่ปลายจมูก พอกำหนดไปสักพักหนึ่งก็เริ่มมีอาการปวด ปวด ปวดเข้ามาปวดตรงกลางระหว่างคิ้วเจ้าค่ะ ก็ปวด แล้วก็เริ่มมีอาการปวดหัวเข้ามาด้วย แต่ว่า เอ่อ ก็ยอมรับเขาแล้วก็ปล่อยเขาไปว่าเขา เขาจะเป็นเวลาเพ่ง เวลาเพ่งนานๆก็ทำให้สบายสบายเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ นั่งต่อเนื่องไปแบบนี้ค่ะ ก็จะมีองค์นี้เข้ามา ที่ทำให้ปวดเสร็จแล้วก็มีตัณหาที่คอยกระซิบเขาก็มี แต่เขาไม่ได้รุนแรง แล้วก็รอบเมื่อคืนเจ้าค่ะ เอ่อ องค์ที่ ที่ ที่เป็นบ่อยๆ ที่จะชอบวูบหลับเจ้าค่ะ รอบเมื่อคืน ก็ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะว่าดับผัสสะเร็ว ดับผัสสะเร็วแล้วก็มีกำลังเจ้าค่ะ ของรอบเมื่อคืน ทีนี้พอถึงครบเวลาที่กำหนดเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ตั้งความเพียรต่อก็คือยังไม่ออก ครบแล้วชั่วโมง ชั่วโมงยี่สิบก็ไม่ออก ก็นั่งต่อไป อืม คิดว่าน่าจะเกือบ เกือบสองชั่วโมงเจ้าค่ะ ก็นั่งต่อ นั่งต่อไป แล้วพอนั่งต่อไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ ดับผัสสะอยู่ที่ปลายจมูก ต่อเนื่องต่อเนื่องไป สภาวะภายในก็เริ่มมีความ โล่งเบาสบายขึ้นมาเจ้าค่ะ คือมีกำลังอยู่ข้างในก็จะสัมผัส สัมผัสตรงนี้ได้เจ้าค่ะ น้อมกับท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่ะสาธุ นะ ก็ ต้องเดินมรรคอย่างนี้แหละครับต่อเนื่องไปเนาะ ต่อเนื่องไป จนกว่าเขาจะ สามารถสำรวม อินทรีย์ให้บริบูรณ์ นะครับ ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า นะอันนี้ของเราก็ยังไม่ได้ดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า นะครับ ใจก็ยังไม่ตรงตามระบบ นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องสำรวจ สำรวจตัวเองว่า ผิดพลาดจากตรงไหนนะว่าเขาผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้น ทำไมผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้นเนื่องจาก ไม่ได้วอร์ม วอร์มทำสมาธิ นะครับ แล้วก็วอร์มแล้วก็ยัง กำลังก็ยังไม่พอ นะครับกำลังจะไปเกิดช่วงท้ายๆ
เจ้าค่ะใช่เลยเจ้าค่ะ
นะครับ
จะเกิดช่วงท้ายๆเจ้าค่ะ
มันก็ไปช่วงท้ายๆนู่นแล้ว ก็ถึงจะเริ่มสำรวมได้นั่นก็หมายความว่าอะไรโยงมาถึงระหว่างวัน พอโยงเข้ามาถึงระหว่างวันก็แสดงว่า ไม่ได้ดับปัสสาวะ ปูปูโผเหมือนคน จมน้ำก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาใหม่นึกได้ก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาใหม่ก็จมลงไปอีกยาวไป นึกขึ้นได้ก็ปื้อเปิดกลับขึ้นมาใหม่ นะครับ ก็สลับไปสลับมาอยู่อย่างเนี้ยก็จึงทำให้ สภาวะ ไม่มีกำลัง เนื่องจากความต่อเนื่อง นะครับเนื่องจากความต่อเนื่องไม่มี เพราะนั้นพระองค์จึงให้สำรวม นะอินทรีย์ ให้บริบูรณ์ สำรวมไว้ที่ปลายจมูกเพราะนั้น ถ้าเขาไม่สามารถที่จะดับผัสสะด้วยมรรควิธีหนึ่งองค์ทำได้ กำลังก็ไม่มี นะครับกำลังก็ไม่มีไม่พอ ดับได้ก็จริงเนาะแต่ว่าดับไม่ถูกทาง มาพอดับไม่ถูกทางปุ๊บกำลังก็ไม่มี แล้วก็ความเพียรระหว่างวันก็น้อยนะครับท่านก็ต้องไปแก้ไข จุดนี้เป็นจุดที่จะต้องแก้ไขก่อน นะครับ ถ้าทอดทิ้งธุระจะเอาแต่ในสมาธิไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ นะครับ จะมีได้เฉพาะบางบุคคล บางท่าน นะครับบางท่านแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ได้ นะครับส่วนใหญ่จะไม่ได้นะครับร้อยทั้งร้อยขาดได้ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
เจ้าค่ะ
ที่จะมานั่งสมาธิเอาแต่ช่วงกำหนดสมาธิ ไม่ได้ นะครับเพราะอะไรเพราะวิญญาณเขาอยู่กับท่านตลอดเวลา ตั้งแต่ยังไม่ตื่นอยู่ตั้งแต่หลับ ยันตื่นหลับยันตื่นตื่นยังหลับหลับยันตื่นอยู่ทำหน้าที่ตลอด เห็นไหมแล้วท่านจะมาเอาแค่ในสมาธิฝันไปเลย ในสมาธิทำได้จริงๆ ถึงห้านาทีหรือเปล่า เห็นไหม เพราะนั้นถึงบอกระหว่างวัน สำคัญแล้วก็ก่อนนอน กำหนดให้นิวรณ์ห้าเขาหลับ ก็จะมีกำลัง โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ มีอะไรก็ดับอย่างเดียวมีอะไรก็ดับอย่างเดียวไม่ต้องไป เอะอะโอะเอะตามไหลตามนั่นก็คือ สภาวะที่เป็นความเพลิดเพลินนั่นแหละนั่นคืออภิชฌาและโทมนัส นั่นก็คือวิตก เห็นไหมทำให้เกิดการติดติดตามตองใจ เห็นอะไรก็ไหลตามก็คือตัณหาอีกนั่นแหละตัณหาพวกก็ย้อนกลับมากรรมเก่า กรรมเก่าก็ แสดงทางเวทนาออกมาชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีพอใจไม่พอใจ เพราะฉะนั้นองค์ธรรมก็รวมกันอยู่อย่างเงี้ย ทั้งวิบากทั้งตัณหา ใช่ไหม ในความยินดีอยู่ในเวทนาสามอยู่ในตัณหา ที่คอยกระซิบอยู่ในเพื่อนสองสรุปแล้วก็ไปลงที่นิวรณ์ห้าอีก ลงที่วิตกวิจารอีกไปลงที่ปิติอีก ไปลงที่ อภิชฌาและโทมนัสอีกด้วยความเพลินความยินดี นะพระองค์จึงให้ละฉันทราคะพระองค์ตัดสั้นๆนิดเดียวละฉันทราคะ ใช่ไหม เพราะนั้นฉันทราคะจึงเป็นเรื่องใหญ่ก็คือความเพลินความยินดี ความพอใจ เวทนา เพราะนั้น ทำไมต้องละก็เวทนามีทั้งชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีก็เห็นของสวยๆงามชอบ ก็ของไม่เหม็นของสกปรกปวดทรมานนั่งปวดไม่เอาไม่ชอบ ฟุ้งไปหมดไม่ชอบแต่พออยู่สงบปุ๊บชอบ เห็นไหม นั่นพระองค์จึงให้ละให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจหลักพอเข้าใจหลักแล้วทำตามหลัก ไม่ใช่เข้าใจหลักแล้วก็เออเข้าใจเฉยๆแต่ไม่ทำ แล้วทำยังไงไม่ได้ทันที เมื่อไหร่จะได้ก็ความเพียร ความเพียรอย่างเดียว ทำไมจะถูกจะผิดดับไปก่อนทำไปก่อนทำความเพียรให้ได้ก่อนให้เป็นอนุสัยให้เป็นนิสัย เพราะฉะนั้นถ้าความเพียรย่อหย่อนถอยกลับ ก็จะไปหวังอะไร หวังอะไรไม่ได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องแก้ไขนะแก้ไขใหม่ นะครับถามว่าดีขึ้นมาหรือยังถ้าตอบแบบ พื้นๆก็เสมอตัว เสมอตัว ไม่ได้ถือว่าทำแล้วได้แต้มถือว่าเสมอตัวในการเริ่มต้น นะไม่แย่ลงไปแบบนี้ก็ดีแล้ว นะครับก็เริ่มกันใหม่เอาใหม่เอาให้มันจริงจังเนาะ พอเข้าใจอย่างวันนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหม
ในเรื่องการเจริญมรรคข้าพเจ้า
ไหมครับ
เข้าใจเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ
ไม่มีไม่มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมหรอ
มีสิ่งที่จะกล่าวเพิ่มเติมเจ้าค่ะ ต้องน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตา ให้โอกาสเจ้าค่ะ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ เข้าใจว่าเป็นผู้ว่ายาก แล้วก็ทำให้ท่านอาจารย์เหนื่อยยากเจ้าค่ะ แต่ข้าพเจ้า ขอโอกาสปรับปรุงตัวใหม่เจ้าค่ะ
อาจจะนะก็รู้แล้วก็ปฏิบัติไปนะปฏิบัติให้ถูกต้องเพราะว่า ยังไม่ได้เริ่มเปิดประตูไม่ทำอะไรเพราะนั้นท่านต้องทำตรงนี้ให้ได้ก่อนพอได้แล้วถึงจะเปิดประตูไม่ทำ กลายเป็น แต่ว่าสิ่งที่บรรลุแล้วบรรลุเลยนั่นคือไปหวังได้ตอนตายอย่างเดียว แต่ในที่เราทำจะร้อนไง จะไม่สามารถควบคุมอะไรได้ไง ถ้าเลิกเดินมาปุ๊บก็กลับไปเป็นคนเดิมทันที ก่อนที่จะปฏิบัติเขาจะค่อยๆหายไปหายไปหายไปเนื่องจากอะไรอินทรีย์ นะการทรงฌานการได้ฌานต่างๆหายค่อยๆหายหายจนกระทั่งหมดไป นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มาเริ่มใหม่เมื่อมาเริ่มใหม่ก็เป็นโอกาส เป็นโอกาสที่จะ สามารถ เข้าไปสู่ ระบบของพระองค์ได้เหมือนเดิมแล้วก็จะบรรลุธรรมเป็นลำดับลำดับได้นะครับแต่ก็ต้อง เหนื่อยยากกว่าเดิม จะมาใช้ความเพียรเท่าเดิมไม่ได้ละ หมด หมดโปรโมชั่น นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเดินมรรคให้ประสบความสำเร็จก็ต้อง มีความ เพียรสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ถ้าเพียรน้อยลงเพียรน้อยลง ผ่านไปวันๆผ่านไปวันๆเดี๋ยวก็จบ เดี๋ยวก็จบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะไปให้ไกลไปให้สุดก็คือเรื่องเพียรต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็ทำให้ถูก อะไรที่มันไม่ถูกต้องก็ละ ละ ละเว้นละเว้น เนี่ย เราต้องก้ามข้ามผ่านโอคะไป เพราะโอคะก็เห็นอยู่แล้วก็มีอยู่นิดเดียวไม่ได้เยอะอะไร เหมือนก็เราทำแค่เป็นกุศล ใช่ไหมในสิ่งที่มันเป็นอกุศลเราก็ไม่สนแต่ก็อยู่ด้วยกันไง ความจริงก็ถูกเปิดมาหมดแล้วอยู่ด้วยกันหมด ไม่ว่าจะจะทำอะไรอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ทั้งมารทั้งกิเลสทั้งอริยะด้วยกันหมด นะครับ เข้าใจอย่างแบบนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อ่ะ สู้ต่อหรือเปล่า
สู้ต่อเจ้าค่ะ น้อมกราบขอโอกาส
นะ
ขอโอกาสปฏิบัติธรรมต่อเจ้าค่ะ
สู้ต่อก็สู้ต่อไป อ่ะนั้นก็อย่าไปท้อถอยอย่าไปทอดทิ้งธุระเห็นอะไรดับให้หมดดับให้หมด นะครับเดี๋ยวเขาจะ ให้จุดของเขาเอง เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนเราเหวี่ยงแหเนาะ เจออะไรก็ดับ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  แค่นี้แหละ ไปประทองเด็ดได้แค่ดับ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 พอดับต่อเนื่องต่อเนื่องเดี๋ยวเขาจะไปรวมอยู่จุดจุดที่เขาจะอยู่ เมื่อเขารวมได้ที่ไปจมูกได้จริง ทีนี้เลยเขาจะไปของเขาได้เลย อัตโนมัติเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหนื่อยต้องเหนื่อย ทุกอย่างจะอีลุงตุงนางปั่นป่วนหมดแต่สุดท้ายก็จะไปได้ เมื่อเอาชนะเขาได้ นะครับเมื่อกุศลธรรมสูงกว่าอกุศล เนี่ยอกุศลเขา มาเหนือกว่า เพราะฉะนั้นท่านต้องทำกุศลขึ้นไปเหนือกว่าเขา นั่นก็คือการควบคุมเขาแล้วก็ พระองค์ก็จึงใช้คำว่าเมื่อควบคุมได้จึงเรียกว่าการบังคับจิตด้วยจิต เราก็ใช้ย่างแบบนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบ
อ่ะเอาแล้วนะอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตที่เมตตาเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุนะ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ
น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ